โอ้ยระวังระวังสบายดีพี่น้องนั่นหลังจากที่มาแต่ไทยเนาะน้องๆได้ปลามาหลายหลายปลาหลายแห้งค่ะปีนี้
มันจะปลาหรอปลาตายเบ้อว่าสิจ้าบ่วะ
ปลูกแต่หัวปี มันก็เลยได้หลาย
นี่นี่ปลาดุก
ปีกายหันบ่ได้มีปลาเลย
เป็นนำน้ำท่วมแหน่
ปีกาย
น้ำอันนั้นเดะท่วมมาเราก็จูบปลานิล
น้ำมันท่วมหลายเถื่อเนาะ
มากินอะไรเว้ยนัด
อืม
สุกฮะ
แต่หึงเลย
เบิ้งให้พี่
จัก
มาดิเอามา
น้องเบิ่งเบิ่งหาแน่เนาะ
มึงเลือกเอาตัวตายบ่
เออเดี๋ยวเอาตัวตายออก
เอามา
หือ
เลือกออกเบิดแล้วจังล่าง
โอ้
โอ้โหสะได้นะเฮ้ย
หลายคักหลายแน่พี่น้องเป็น
อ้าว
อืมปลาดุก
เศร้าโลโอ้โหเศร้าปลายโลโอ้โหแหละ
บ่กินแล้วนี่ป่า
ความหลายตัวนี้ปลาดุกพี่น้อง
ปลาหัวขาวจะมี
ปลา
จะได้อันนี้เพื่อสิคั่วแล้วเพื่อสิแบ่งปันกันเนาะ
ปลาอันถือ อ่า
คั่วจะให้มันสุกมันเป็นก็บ่ได้คั่วแหล้ว
หมอคั่วน้ำหมูนี่นี่นะล่ะ
โอ้
แบ่งปันกันกินนี่แหละ
เดี๋ยวใส่เบิ้ง
เอาใส่โดดราคานี้มันสิดีปลาดุก
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรักไข่
อื้อหือ
มีมีมาดูสองโกสองคนสามคน
นี่ได้แต่ปลาดุก
เออ นั่นนี่บ่ อืม
โอ้ก็จะมาไล่หน่อยอันเนาะ
อืม
ตัวนี้ปลาดุกมีแต่ปลาดุกเนาะปลาดุกบหลายปานใดเนาะ
อืม
พี่จะบ่ขอหลาย ปลาขอหลายตัวนี้ปลาขาวพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้ตัวนี้
เบิ่ง
เนาะ
ปลามุกแซ่บแซ่บได้นี่เอาไว้มุก
ไปไปเลยครับ
แล้วเบิ่งซุปนี่เป็นปลา
ปลาปลามาปิ้ง
เออ
อ่าปิ้งไหนอะ
ว้าว
ซุ
ปลา
วันนี้
มปลานิล
นิ่นปลาเสื่อมปลา
ปลาเสื่อม ปลาปาก
วันนี้ใส่ดู
ปลา
วันนี้ตัวไฟไงปิ้งตัวหนึ่งเนาะ
ปิ้งกินตัวหนึ่งหนึ่งบ่
อ่าเดี๋ยว
เขาต้มกิน
ตบ
ว้ายพี่น้อง
ทั้งปิ้งทั้งตบ
โอ้ไก่มันหนึ่งเนาะ
สามตัวเอาไง
อืม
เป็นโลโอ้โห
ปลานิลธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
มันตายเลยมันจะจะมันตายเลยบ่นี่
จะตายแต่ว่ามันเกิดร่องต่ำ
บุกยังเป็นอยู่ค่ะไหนปะนิดค่ะ
ยังเป็น
เป็นมันเกิดไก่สิตาย
อืม
มันนั่นละบ่มันลอยละบ่
จะมันลอย
เนี่ยปีปะนิดค่ะ
เดี๋ยวสิล่างเนาะพี่น้องล่างแล้วก็คั่วแบ่งกันแบ่งปันกันกิน แบ่งผู้ใดมาเฮ็ดเก็บแหละ
บึ้งเด้
แบ่งกันกินผู้เนาะ
ใช่ลัด
ยังว่าทันเบิดบ่ลัดตัวนี้
อืมปลาตายเว้ยนะ
ตัวนี้ปลาเป็นก็เอาออกบ่ได้บ่นี่
เออ
เด้นี่
มันสิตายละ
นะ
ยัง
หานต้นยังอันนี้อยู่ค่ะ
บ่ได้ตายง่ายเดะเด้อ
สีสีมันนั่นเนาะ
เออซีมันยังแข็งแรงอยู่เอาเบิ่งนัด
ตัวนั้นมันขาวๆค่ะตาย
นัดออก
เอามาตัวเป็นนี่ตักมาใส่นี่
อย่าคน อย่าคนมันหลายเด้อลัด
ใส่ละ
คนไปคนมาก็อันนี้ญ้อนนะ
เออมันสิตายหยอดนะ
ใส่ ดีคนไปคน จับใส่ฮะ
นี่มาจับมาใส่นี่เบิ้งเอาน้ำใส่
เออ จับใส่ด้วยเอานะให้เอาน้ำใส่มา
เอามาพี่เอามาไก่พี่ที่ค่อยพูดอีกค่ะ
นี่นี่ปลาดุกปลาดุก
แบ่งครึ่งกันก็ได้ มัน มันแออัดหลาย
อ่ามันแออัด
ตัวใหญ่ออกตังเนาะ
ใช้ได้ปลาดุกค่ะ
ป๊าดทิโถพี่น้องเอ้ยโตใหญ่คักตัวนี้ป๊าดโถใหญ่อดีอหลอ
สองตัว
ไผว่าจับไหลปลาคอใหญ่จริงวะไอ้ปอเนาะ
อืม
อืม
มา เอาไปพูดตัวนั้นมาพี่ เอาสิวิ่งนี่ มาตักเอายิงก็ได้ยิงเธอจะวิ่งมา
อะถอดลงมา
เอาเธอจะวิ่งเอาเออ
เอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เอาพ่อพ่อพ่อบอก บักลัดบักลัด
เออ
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 อุ้ยใส่กันได้ตัวยาง
หลังหนอเจ็บแบบนี้ตายแล้ว
ทำไม
โอ้ตัวนี้
ตายบ่
ได้แล้ว
เนี่ยมึงดีตายเสียดาย
มันก็เจ็บตัวเฮ้ยเอากระตายย้อนนะคะ
เอารถคำตาม
เออ
นี่ตัวตาย
ร้ายนะตัวตายค่ะ
เออ ตัวตายไม่ร้ายเพราะมันสอนกัน
นี่ตูไก่มันตายเสียดายนั่นนะ
พอแหละดัดพ่อหลายปวดแล้วดัดเพราะว่า
โอ้
พอแหละตอนนี้มันอันนี้เด้
โอ้โอ้ย
ไป
นี่รัดเอาขึ้นนะอ้าผงมันถือกล่องเซยน้ำก็
ไปดิ
ได้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า
สวัสดีค่ะอุ้ยป้ามันโดดอะอุ้ยมีบีไป่ะพี่น้องอะจับ มันอย่างนี้หลังจากที่เฮาอ่าคั่วปลาเรียบร้อยเนาะพี่น้องค่อยก็ทำการเก็บปลาเรียบร้อยทำความสะอาด แล้วก็สิมาแกงปลาเนาะบัดนี้ นี่เอาพริกใส่ก่อน นี่ก็คือปลาปลาตัวเฮาไหลเนาะพี่น้อง
อื้องามอีหลีปลา
อืมปลาอีหยังเขาเอิ่นปลาปลาขาวเนาะปลาอีหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวแม่นบอก
โอ้ดุกว่า
ปลาขาวเฮาสิมาแกงกินร่วมกันกับบ๊อบบี้นี่เนาะมื้อนี้ บอกเพิ่นบ่ให้เฮ็ดของกินพี่น้องมากินข้าวนำกันเอาว่าอยู่นำกันแต่ร้านหนึ่งบ่หมกอ้นก็อยู่บ่
อืม
ร้านน่ะก็น้องนิ้วของฝากน้องนิ้วท่านได้เอาให้จ้ะ
เกลือ เกลือนั่น
อ้าวเรียกคือ
เกลือเอาไป
เอายังอีก
เกลือเนี่ย
เขาบอกเอาเกลือ
หันให้เกลือตัวในนี่ตัวนี้มันถือหนังเอาไปทา
เอาปลาแหลกใส่
เห็น
บ่กลัวมึงหยา
บ่น่าหยากอีสัง
เพชรประจักษ์บอกผู้ใช้ผู้ตาย
เอ้ยบ่เผ็ดดอก
เพชรประจักษ์เนาะ
บ่ใส่บ่โดดมันได้ใส่
โอ้พระเอออันนั้นได้อยู่เฮ็ดเพื่องร้ายมันสิอัน
แกงปลาใส่เห็ดบ่เนี่ย
ใส่เฮ็ดใส่ไข่มดแดงหน้าบอกอีกก็โลยอีหนังหวาได้ใส่ปลาแดกที่ได้เนาะมันบ่พอปลาแดกเนาะ
เกลืออันแหล้วเนาะเกลือ
แกงปลาพี่น้องเนี่ยแซ่บได้นี่แกงปลานี่ใส่ ใส่เห็ดอู้เขาจะเอาไปงัวไปใส่อีหยังเป็นหนามอยู่แปะๆ
ถูกน้ำบ่จ๊ะ
บีบใส่ได้ซะได้ต้องตัดออก
ตัดอะลงหันเอาอีกแล้วเนาะ
นี่ใส่แป้งนัว
ใส่ปลาบ่หรือใส่เห็ดก่อน
ก็อี ใส่ปลาก่อนนะเว้ย เอ้ยเดี๋ยวว่าใส่เห็ดก่อนวะเนาะ
จักแหล้ว
เห็ดเป็นนานซุกได้เนาะ
อืม
เออ
ใส่เห็ดนั่นแหละก่อน
ป้าเห็ดผู้
คือใส่หลายแท้เอ้ยบ้าน
เอากินน้ำกันหลายคนในสักจานบ่อิ่ม
อืมบ่
เอาเห็ดลงก่อนซะเนาะ
อืม
ก็จะเอาปลาลงไข่มดแดงเดี๋ยวเอาไข่มดแดงมาให้เบิ่ง
ซื้อ
นี่
ซื้อมาแต่เสาเขตบ่
เออ
จักบาท
สี่สิบบาท
โอ้พอซื้ออยู่ไข่ดิมันเนาะ
อืมมันเป็นไข่ อันนี้ล้างก่อนได้เนาะเขาใส่แป้งเนาะ
อืมจังว่าสิเป็นกระแสคืออันนั้น
เป็นหยัง
ซื้อรังผึ้งสี่สิบบาท
ร่างเพิงสี่สิบบาท
เออเดี๋ยวบ้านบ่ทันเบิดนะฮะนั่นดิ
ยังร่างเพิงสี่สิบบาทพี่ยัง
เอา
ขอบริติดตามส่งโซเชียลนะ
บ่ฮอดดาวหั่นถ้าละอิหยังวะดาวต้มหั่นเด้
ดาวต้มดาวต้มห้างเพิงสี่สิบบาท
เออเพิ่น <coughs> เพิ่นว่ามันแพงบ่เด้อจังได๋แหละ
อันนั้นเอฟเออ คนไทยมาเที่ยว
เพิ่นไปอยู่เมืองนอกหั้นนะแต่ว่าเป็นคนไทย
ลาว โอ้ไป คนไทยไปอยู่เมืองนอกซื้อมาเที่ยวลาว
เออมา เออซื้ออ่างผึ้ง
ซื้อห้างถึงสี่สิบบาท
เออ
สี่เหรียญสี่สิบบาทได้สี่สิบเหรียญ
สี่สิบบาท
เออแต่ว่ามันเป็นหยัง
แพงแน่แล้วก็บ่แซ่บแน่เพิ่นว่า
โอ
ลาว้ถูกลาวต้มคันคันบ่อันนั้นอิหยังว่าลาวมาลาวบ่บ่ถูกต้มก็บ่แม่นมาเมืองลาวนี่เพิ่นมาเขาต้มเพิ่นนี่นี่แห้ละเขาจั่งเอิ้นว่าเมืองลาวเพิ่นน่ะจั่งมาฮอดเมืองลาวของแท้เด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ
โอ โอ้ต้องถูกต้ม
เออ
โอ้
เพิ่นคิดว่าอันนั้นนี้เขา มันมันถูกใบตอง เขาเขาเปลี่ยนใบตองบ่ผึ้งหั้นนะ
โอ้แบบว่ามันบ่สดบ่หรือจั่งใด
เออเพิ่นว่าเขาแม่ค้าว่าอันนั้น
ใหม่ๆ
ใหม่ๆ
โอ้ย
อาจจะใหม่เขาหั้นแหละเนาะ
อืม
ก็สิว่าของเก่าเด้อของเก่าหั้นน่ะ
มันก็สิขายบ่ออก
เออแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นหยังดอกผึ้งบูดมันก็บ่ได้บูด
โอ้
คันมันบูดก็ยังสิไค
เราก็บ่รู้ความเป็นจริง ได้เบิ่งผึ้งให้มันเป็นจั่งใด
ก็เป็นตาแซ่บคือเก่าหั้นแหละผึ้งนึ่งหมกผึ้งหั้นเด้
บ่ โอ้ เออหมูผึ้งอันนั้นค่ะห่อสี่สิบบาท
หมกผึ้งเป็น เป็นโตหั้นเด้
อืม เป็นกระแสเฉยเนาะ
อืม
แล้วเอามาเป็นกระแสเดะ
เขาก็ด่าแล้วเอาว่า <laughs> คนด่าเขาก็ด่า
บ่
อืมเจ๊เจ๊นางนี่ก็ด่า
บ่
พวกเขาเห็นเขาก็ด่าเลา
เออ นี่พี่น้องใส่อันนี้ลงไปแล้วเนาะอุ้ยลูกสาว
คือหลายค่ะป๊า
อ้าวเผื่อมันหยบมันจะสิได้แกงกินนำกันหลายๆคนจั่งแซ่บกินหลายคนไปเดี๋ยวถ่า
ด คือบ่ใส่ถ่านอีก
เดี๋ยวถ่าแกงแล้วผู้ใดพี่น้อง เอาขนม
เอาไปไหนแล
ไปให้ได้เหร้อ
วเรียบร้อย
ให้แล้วบ่ล่ะให้แล้วบ่นิว
กินกินอยู่ในนี้
นี่
บ่บ่ได้อิหยังมาหลาย
มือได้มาเกี้ยงนี่ก็ได้เรือ
อืมมาเกี่ยงแบ่งกันผู้ละเล็กละน้อย
ผู้เด็กๆละเนาะ
ก็จังเอาไปแต่บักเกียง
เอาแล้วบ่
จักแท้ว่าอึถ้าปอกเอามาแต่ไสเกียงแต่ได้สะบัดบ่เอามาให้สายป่านบ่
ฮะ
ไม่ใช่
เออเอออย่าแม่นทำเพาะจักหมา
เจ้าบ่ลูกเอาไป
จักแท้
จักหมาก
แม่
มันถิ่นน่ะนะครับ
บ่
ดูนี่จะได้ไปนั่งกินข้าว
ใครกินหมากหนึ่งใครกินหมากหนึ่งไม่มีเด่นหมากเดียว
พี่คมลงแล้วกัน นี่อืม
ตกอะไรนะ
ไปขึ้นไปกินข้าวพี่น้องมาเด้อกินข้าวสามัคคีกันมื้อนี้
อ่ะจักมา
โอ้ยมันกินบ่อิ่มดอก
แนวแซ่บเด้อนี่
เขามาลูกเขามา
แกงปลาแบดกระเบิดโอ้ยจากแบด
โอ้ย
เอาตูดไปอีกอย่าง
เอาอย่าฟ้าอย่าสิตูมันยันเหาะนี่
อย่าพาเอาพร เออ
พวกนั้นเด้ซะ
เขากินกับน้ำ
ย่างเนาะ
โอ๊ยยับไปเลยมาไข่ไปตรงนี้แล้ว
ตอนปลาไปใช้เกิดว่า
แขวนเตียงเนาะธรรมศิลา
พอรถไปหาเราอยู่ครัวเขาว่าเราไปจ้า
จุดนะ
ครบ
จุดไปคนได้ละ
บายดีเด้อพี่น้อง
แฮะ
มามา
เจ็บ
แกงปลาใส่อันนี้เนาะแดงใส่เฮ็ดเพื่อง
อดนับออกไปพุ่นละนั่งไอ้นี่อวยสิก่อนจ้ะ
เออมา
แกงปลานะพี่น้องเป็นตะกินเป็นตะกินนะคะเบิ่งเบิ่งในหมอนี่
ปลาขาว
เจ้ากัน
ปลาขาวบ่เขาเอิ้น
มาตบมือกัน
เออถึงจังหันไผว่าถึงจัง
ใส่ไข่มดแดง
มืออื่นเฮาจัง
หัน มือมืออื่นเฮาเอาจะเผาลงไปเอาถ้วยมา
โอ้
เออเอาในหม้อติตัวนี้มันบ่ทันลง
เออหันไปว่าท่านไหนลงก็ไปเอาถ้วยมา
เฮ็ดเอาเฮ็ดบวก
เอาเฮ็ดปวกบ่
เอานิ้วเอากินเพราะอยากเขาแห้งแท้ๆเอาอด
มากิน มากินเฮ็ดบวก
เอากินแซ่บบ่
นี่นิ้วกินเอง
เฮ็ดขี่บ่
บ่
อืม
พี่เบิ่ง
ไอ้นิวเฮ็ดขี่
แซ่บบ่
โอ้ยอย่าว่าเฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเพื่องเอาแสบเนาะ
ป้าเลย
แต่ว่าขาแห้งแสบ
จากอีดี
แซ่บคัก
ว่าน่ะเพราะว่าบ่เพราะบ่เอาก็ได้
ปลาเหรอ
อืมแนวแซ่บอืมถือกันกับปลาขาว
อยากได้ปลาบ่เนี่ยปลาที่ไหนปลาปลา
แบ่งจังหันอีกพี่น้อง
อันตอนปลา
นี่แนวกินกับน้อง
มันน่ามันจะมันเป็นบ่มันสดกินเองมันมันใหญ่
ไผอุดนี่
กินเอง
นิ้วให้มันกินเอง
เอากินเองก็เอาเอาเงินกินเองเอาอืม
โอ้ยเนี่ยมันเฒ่าแล้ว
อดมันกินบ่เป็น
ปลาเนี่ยฮอดบ่มันยังเป่า
โอนมันกินปลาบ่เป็นได้นี่ กินได้อยู่บ่ กินได้อยู่ติเนาะ
ได้อยู่แต่ว่ามันกินเองบ่ได้
เออกระปอดเอา
อืมได้ได้
เฮ้ยบ่ได้ปลามันบ่มีปลา
เออปลาบ่มีกาง
ฮะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิให้มาเบิ่งของ
โอ้
ของพิเศษ
ของของพี่เอของพี่เศษอีกแล้วใครกินนั่นเด้อ
เออกิน
อ้าคนว่าใครว่าฉันเห็นมัน
อืมแต่ว่าท่านเห็นของพิเศษแม่สับอ๋ออืมแนวแสบได้พี่น้องเฮ็ดเพื่อง
โอ้ยอย่าปากลูก
แต่กินเองบ่เอ้า
ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็มาเฮ็ดเลย แต่ว่าปนตัวเก่านำไง
อืม
สาดก็ซื้อมาใหม่
อันเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ยางพารา
บอกมันก็ได้เจ็ดสิบบาท
อย่างพละ
โอ้
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทมันสิได้ส่ำนี้
กูลงอ่ะ
งาเป็นงา
ลายก็งามพากันอันดี
เสะเสะเสะบ้าง
เอา เอาอ้นต้นน้ำ
น้องๆเพิ่นก็เฮ็ดเมนูเนาะพี่น้องกินแต่พวกเพิ่นผู้ทางนี้ก็อ้อมใส่อันนี้ไปแกงใส่เฮ็ด
ก็น่าอยู่
ให้ลูกๆหลานๆกิน
เอา
เบิ่งโทรศัพท์เป็นเด้เนาะอีมิมี่เนาะเป็นตั้งแต่บ่ทันได้ฮอดปีหนึ่งระวังมันเป็น
บี ให้ให้มันเบิ่งแต่ยามค่าบ่ยามมันได้ค่าก็บ่ให้เพิ่นเบิ่ง
นั่นแหละมันสิติดยามมันค่ะ
เนาะ
ก็ต้องตักให้คอยหน่อยคอยสิตักเอง
โอ้
คือว่าแล้วคันบ่เบิ่งก็บ่มีไผเอาแทนเนาะมีไผเอาเปลี่ยนให้
โอ้ย
อิหยัง
เออ
อยากกินเห็ดบ่
เออ
อื้อกินเป็นบ่ตัวก็ได้เห็ดกัน
นี่มีมันกินเหรอ
เออให้มันกินแหน่ มันกินแต่เนื้อแต่ปลากินผักกินหมานะคะ
ของ
กินเห็ดกินแนวอื่นแหน่
เนี่ย
มันหัวแข็งหนัก
จ้าจ้า
ต่อ
อะ
ปลาเนี่ยตาออกร้ายเบิ่งเบิ่งกินทีละอันเด้อ
ใบนั้นมันจักหน่อย
ฮ่าทำแรงวะเนี่ย
อืมลงกินข้าว
เจ๊เป้าเลยหอดเทนั่นน่ะอะโด
แล้วก็อยากเข้าเลย
นี่มีไม่กินเขาซื่อๆหรอ
บักอันก็อยู่หันมาเลย
อืมอยู่เรือนกันหาคนเนาะ
อ้า
เกลืออยู่บ่ห่าง
เกลือเหรอ
ว่า
นี่จีเราจักเรือบ่
ไก่
อัน
โอ้
เออเกลือตอนเช้ามัน
เกลือบ่เขา
แล้ว ไป
เกลือบ่เขา
สีแล้วไอ้น้อยก็สี
ทำไมบ่อยู่เนาะ
ไอ้น้อยเมื่อมือบ้าน
อืม
ตอนค่ำ
กินแต่หวานอยู่
กินเด้อ
ของพี่
เต็มบ่เป็นดอก
กินเลย กินมวย
แต่ว่าสิเปิดมาก
เออจึ๊บ
พี่น้อง นี่
โอ้ยเห็นตัวจริงนี่คือของปลอม
ไอพล
จีนี่นะเนาะ
ยังไป
ไอพล
โหดจักเลยจักสิจัก
เฮ้ย
จักวันนี้บ่า
ไอพล
สบาย
นะบ่ได้เบา
มาเนี่ย
สบายไหม
เอ้ย
นี่
กูตายแล้ว
พี่น้อง สิ่งสำคัญก็คือ
โอ้ยตกน้อยเดียวมันก็สิหาย
ไอพลไหม
แม่ใส่ปานซื้อ
อืมบ่ได้เจ็บดอกมันเป็น
โทรศัพท์เนาะ iPhone 17 พี่น้อง
แม่
นี่
เบิ่งไอโฟน
แม่สปานเอามาจากแบตก่อนแหละเน้องพี่น้องจากแบตเดี๋ยวเสียน้องลง
เจ็ดเขาว่า
เดิน
ยังให้กูแหละ เด่นบ่เป็นดอก นี่พี่น้อง iPhone 17 เนาะแกกล่อง
ไอพอนี่เหมือนป้าไปใช่ยัง
มันสิผ่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องผ่อน10เดือน ตัวนี้เคส
ป้าดอีนี่แม่นขันเลย
เคสพี่บอมเราซื้อให้
เป็นขั้นขันนี่ ไอโฟนที่เจ็ด
ไอโฟนสิบเจ็ดอีปานมันจัก
เพราะว่าเอา อันนั้นเอาเคสใส่แล้วก็เอาเคสอันนี้มาให้เลยแล้วว่า มันบ่งามเราก็เลย
ตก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 
เอาอันนี้ให้ ขอบคุณพี่บอมหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ลุงบอมซื้อ
เออ
ไอโฟนสิบเจ็ดมาใหาย
ซื้อจังไรพร
ผ่อนบ่ได้ซื้อค่ะนี่
ไปไป
งามบ่ครั้งแรกได้นี่
ราคาเท่าไหร่
ราคาหกหมื่น
แม่ มันเรียนประวันดอก
หนึ่งพันอัน
ให้ใช้ปลาหนึ่งเหรอ
เออไป
หนึ่งกิกหนึ่งเทราไบต์บ่
หนึ่งทีละไว้
หนึ่งเทราไบต์
แม่
ปานแม่ถ่ายคลิปบันนั้นจังทามบันนั้นจังทาม
บัดบัดใครเรียนอยากต้องมาหาใครเรียนเป็น
อืมอืมอืมหนึ่งเทราไบต์เนาะพี่น้องเทราไบต์นี่แหละผ่อนสิบเดือน มันจำเป็นเนาะพี่น้องก็เลย
วุดวุดอืออะวุดวุด
อดใจซื้อ บ่อยากซื้อหรอกแต่ว่า
ตัวเห็นไม่ไม่บ้างฮะ
ว่าอีหยัง
แบบท้ายคลิป
มันอยากมาเปลี่ยนกับโทรศัพท์ตัวนั้นแน่พี่น้อง เวลาเราไปถ่ายคลิปหลายๆอยากสมมุติว่าเราอยากถ่ายคลิปหลายๆคลิปโทรศัพท์ตัวนั้นค่ะคลิปสองชั่วโมงมันก็เต็มแล้วเนาะพี่น้องชั่วโมงปลายๆนี่ก็ก็เต็มนะก็บ่สามารถถ่ายได้ลางเทื่อเราก็เก็บคลิปไว้เราบ่ทันได้มีเวลามาตัดหั้นนะ
แกบอกเป็นหรอ อืม
เราก็บ่สามารถถ่ายต่อได้อีกหั้นนะ
ที่สอง
ก็เลยอยากเอามาเปลี่ยน เปลี่ยนกันถ่ายนี่แหละพี่น้อง
ยังไงนี่ มาเกี้ยง
ผ่อนเอาเนาะก็แค่นี้แต่ว่าได้ผ่อน
เกี้ยง ไม่ถูกเด้
ต้องขอบคุณพี่บอมเด้อ
มาเกี้ยงมาเกี้ยงสอง
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้
เอามาเกี้ยงบ้าน
ๆขอบคุณหลายๆเด้อ
ใช่เดี๋ยวบ้าน
เออ
ขอบคุณเคสขอบคุณ
คือมันคือมันใส่
อะไร
เออ อันนั้นหัน
ฮะ
คือมันใช่โหด
นั่นโพมค่ะ
เออพวกเออวันนั้นก็จังเอามาให้
เที่ยว กูถือไม่มา
เอามา
ขอบคุณ
เลย
บายนะ
หลายๆ
บายนะเอามันคือเป็นโตะสิขึ้นมา
ผ่อนผ่านอ้ายแล้วเนาะ
ฮะพอดีก็ไม่
จากแต่มันเป็นหยังให้บักซุกเบิ่งพู้นแหละ
คือว่า โอ้ยโทรศัพท์
ก็บ่ฮู้คือกัน
จะไปเที่ยวอยู่วะ
กูเปิดเครื่องขึ้นมามันก็เป็นจั่งซี้
ไปเที่ยวครับก็กูอยู่
ลองเปิดหน้าจอบ่ได้บ่
มันเป็นยังไง
อะ
มันเป็นจั่งใด
มันปิ๊บปิ๊บไหนวะ
เออ เราติดฟิล์ม
นี่ทีมเพื่อน
ติดอิหยังให้เบิดล่ะ
มันในตังยังเนาะ
อืมเดี๋ยวสิให้น้องซุกพู้นแหละพี่น้องเฮ็ดให้เนาะ
มาลูอีตัวแล้วไปเนาะ
มันมาเถอะว่ะ
อืม
ดีใจอยู่พี่น้อง
ดีใจวะเฮ้ย
จืมเอาไว้ถ่ายคลิป
เดี๋ยวร้ายเฮ้ย
แม่นพี่น้องมัน
วันไหนโทรศัพท์ใหม่
มันก็จำเป็นนั่นแหละ
ไอโฟน
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยไอโฟนเจ็ดได้ค่ะ
เดี๋ยวให้ซุปตัง
ก็
อืมยังชุบคนได้เห็นให้
มันจำเป็นดอก
เราเข้าเพลงนะอีก
เดี๋ยวสิไปให้พี่น้องตั้งพี่น้องปะ
เออเข้าเพลง
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้องบ๊ายบายเด้อขอบคุณ
บ๊ายบาย
หลายๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปให้น้องตั้งก่อน
ไป
โอ้โหตั้ง
ไปกับสิเรียนเป็นอยูรอกนะ
เพราะว่าถ้ามี ถ้ามีเงินเนี่ยก็ซื้อโทรศัพท์มานี่ก็ใช้บ่ได้คือเก่าตั้งไอดีบ่เป็น
เออ